สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับช่อง LovelyMung กันอีกแล้ว เย้ วันนี้นะครับมังกรมาเล่นเกม
เย้
Free Fire กับพ่อนะครับวันนี้เราจะมาดัน rank แบบ
เฮ้ยมัง
หนักแน่นหนักหน่วงครับ
ปรับปุ่มตรงไหนวะ
ว่า Let's go กดเลยช่างมันเหรอ
มัง
ครับ
ปรับปุ่มตรงไหนเนี่ย
กดตรงนั้นกดที่เดิม อันนี้พ่อปรับปุ่มมังกรอยู่เหรอ
กำลังเล่นกับพ่ออยู่ไง
มังกรเบอร์สามนะสี สีอันนี้ โอเคมาตะกี้ไปปรับแสงมานะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง LovelyMung ด้วยนะครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ตอนนี้อาจจะไม่ค่อยตึงเพราะฉะนั้นขออนุญาตลงตรงนี้เลยนะ นี่ไงว่าละ แสดงว่าสกายวิงยังไม่ได้ดาวน์โหลดอันนี้ดาวน์โหลดแล้ว
ตรงไหนเอ่ย
อุ้ยมันมีคนขี่รถบัสจังอะ
คนเยอะจังอ่ะมังคนเยอะมากเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรเราบู๊เลยแพ้คือแพ้ชนะเท่ากับชนะ แพ้คือแพ้ชนะคือชนะ เอางี้ไหมล่ะ มาดวลดวลกันวัดกันที่ฝีมือกันไปเลย
งั้นเลยเหรอ
แต่แพ้ตลอดอันนี้ก็ไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่นะ อืม ได้หมดนะได้หมดนะตอนนี้ได้หมดเลย ที่ไหนวะ มังกรโดนสะกิดอะ ใครมาสะกิดมังกรวะตะเกีย สะกิดโคตรที่แบบไม่ค่อยจะสะกิดอะ เป็นการสถิตที่โคตรกลัว แต่ตอนนี้ก็ยังกลัวอยู่
แล้วขึ้นเพื่อน
ดาวขึ้น ดาวขึ้นอะไรดาวขึ้น
แล้วขึ้นไง
ตกใจหมดเอ้ยไม่ใช่พูดผิดหมด พ่อพร้อมบอกหรือยัง
ยังเลยยังไม่ได้ของเลย
พ่อมาเอาปืนกับมังกรไหม พ่อมาเอาปืนกับมังกรไหม
ยังมีปืนอะไร
มีปืน มีปืนสีแดงเอาไหม
เอา
พ่ออยู่ไหน
เดี๋ยววิ่งไปหา
อ่ะพ่ออยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเดี๋ยววิ่งไปหา มาแล้ว อ่ะเอาไปเอามาส่งถึงที่เลย ปืนสีแดงอ่ะ
ไม่ได้
อุตส่าห์เอามาส่งถึงที่เลยนะเนี่ย เดี๋ยวหมูก็จะได้หาใหม่ พร้อมบวก แล้วใครแม่งขับรถมา
วานหนึ่งก็เป็นตัว เห็นไหมเอาขึ้นมังกร
มาดิ วัดคือวัดนะแพ้คือแพ้ และพ่อยิงยาให้ลูกหน่อย
อืม
ยิงให้ลูกอีกหน่อย ยิงตัวลูกสิพ่อ ขอบคุณครับ ข้าวขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยโดนทางไหนวะข้างหลัง
โอ้ยโดนเหมือนกัน
โอ้โห
อืมมันเอามังกรเลยอ่ะโอ้โหแล้วทำไมมันไม่มีดูเหมือนครั้งก่อนแล้ววะ
เอา
อ้าวเพื่อน
เดี๋ยวเข้าไปหาชุบ
เธอก็ชุบถูกคนดีจริงๆ
ลงลงไปที่ตัวเองได้ไหม เพื่อนไม่รู้มั้ง หนาวอ่ะมัน
ไม่มันก็จะชุบวงเลย ลงมาคือชุบเลยเท่ากับ
ลองดู ชุบวงเลยใช่ไหม ไหน มีไอ้วอลไหมล่ะมีปืนหรือยัง
ว่าแล้วยังไงเขาก็ต้องชุบเพื่อนเขา ไม่มีอ่ะไม่ต้องมีมันหรอก เราแบบเนียนๆไหม อุ๊ยมันมีคนอ่ะ
เดี๋ยวรอก่อนจะไปเผยตัว
ไม่เพื่อนโดนยิงไม่ใช่เรา ขออนุญาตแอบนะคะอ่ะไปเลย มาฮะ
แล้วปรับปรุงหรือยังนี่
ไม่มันก็ไม่ได้ปรับ No
โอ้ตายเลย โอ้ไม่มีปืนอะมัง ไม่ยิงนะ
มันไม่สามารถดูได้แล้วอ่ะใช่บอกพ่อ ตอนก่อนมันดูได้นะว่าใครยิงเรายิงหัวแตกหรือว่าไม่ แต่นี้มันดูไม่ได้อ่ะโคตรเสียใจ
ดูมังกรดีกว่า ไม่ได้สักคิวเลยเรา
อุ้ยของเยอะไอตัวนี้ของเยอะ แหมของฟูใช้ได้พร้อม สโคปสี่ปะเนี่ย ไม่
ปึ๊บ นี่เก็บเหรียญ ตู้อยู่ข้างหน้า
เห็นนะวิ่งอยู่บ้านสองชั้นอะ
มันอยู่ไหน
มันต้องมาเก็บของเพื่อนแน่ๆ
มีรถมา มาถอยไปเลย จอดแน่นอน
อย่าจอด
จอดไหม
ไม่
เฮ้ยมันจอดเว้ย เสียงรถมันเงียบ นู่นๆอยู่กลางสนาม นี่แหละนี่เลย
การยิงมาคือคำตอบ ขึ้นมาดิ
ไม่กล้าขึ้นมาเลย
ขออนุญาตเปิดเสียงนะครับ อย่ายิงนะ
ไปไหน นู่นวิ่งไปนู่นแล้วมั้ง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่ปืนไกลระยะไกล
ไม่เอาไม่เอาไม่เปิดไม่เปิด
เฮ้ยแต่มันวิ่งจ้งๆงั้นไม่เท่าไหร่นะ
มังกรอยู่คนเดียว
บอกมันไล่มัน
เห็นไหมบอกแล้ว ยังไงเปิดก็ไม่ตาย ไม่รอด
มียาไหม
อืม
เออต้นไม้มันอยู่ต้นไม้มัง มันรอมังกรเหมือนกัน
อ่ะ
โอ้ มาข้างหลังเหรอ เพื่อนมันเหรอ
อ่ะเออใช่
เออเพื่อนมันยิงได้เลย
มันรอเราอ่ะอุ้ยทำไมคนนี้เขาตึงจังวะ
เออมันดักอ่ะ
ไม่รอด อุ้ยดูนะดูดูสเต็ปเขานะดูดูดู
ไหนไอตัวข้างหน้าใช่ไหม
อ่ะมาเรามาดูตัวนี้
นี่เพื่อนมัน
เอาดูนะ
ไอตัวเนี้ยที่มายิงมังกร
เอามาดูตัวนี้ โดนลุมสองจังหวะนี้ ไม่รอด บอกเลย เป้งหนึ่ง อืม ไม่ค่อยเก่ง หมายถึงเราเนี่ยไม่ค่อยเก่ง
ดูเพื่อนมันดูเพื่อนมันดูเพื่อนมัน
บวกสิบห้าพ่อลบสองอ่ะพ่อลบสองได้ไงอ่ะ
ไม่ได้อะไรเลยไง
หาเป็นไปไม่ได้ แต่เราที่เจ็ดเลยนะ
เฮ้ยวันนี้เล่นเล่นตึงอยู่นะ
ไม่นะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ ขออนุญาตเปลี่ยนตัวกิวละแม่งไม่เอาตัวนี้ไปแล้ว เคพ่อพร้อม
ใช่ไหม
โทรศัพท์ iPad ค่ะ มันไม่สับมันมันดาวน์โหลดมัน
เซฟ
อืมก็ใช่ ก็ยังไม่
ไปเลยต่อเลย
เฮ้ยพ่อครับมังกรอยากไปสุ่มเหมือนนี้ ขอสุ่มก่อนได้ไหม
มาดิ อืมเผื่อได้ใช่ไหม
มีอยู่ร้อยสามสิบสามใบ
อ่ะลองดู
ไปหนึ่ง ไม่ได้อะไรอยู่ละ หมดแล้วนะ สิบบาทนะเอ้ยหมดแล้วนะสิบสิบนะอันนี้คือจะกดนะ
อ่ะ
สิบ หมดแล้วสิบ หมดแล้วยี่สิบ
เอาอีกสิบนึง
หมดแล้วสามสิบ หมดแล้วสี่สิบ หมดแล้วห้าสิบ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ดวงไม่มา เอาไว้วันพรุ่งนี้บ้าง
แล้วหกสิบ เอาวันนี้แหละ หมดแล้วหกสิบ
อย่างเอาไว้พรุ่งนี้บ้าง
หมดแล้วเจ็ดสิบไม่ยังไงมันต้องเอาให้ได้หมดแล้วเจ็ดสิบนะ
เอาละ
หมดแล้วแปดสิบ หมดแล้วเก้าสิบ หมดแล้วหนึ่งร้อย หมดแล้วหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ
สุดยอดไปเลย เฮ้ยได้เหรอ มันต้องเอาให้ได้จนจนได้เหรอ
อืม
ได้แล้วเหรอ
ได้ละ
โอ้โห เหลืออะไรเหลือสิบเก้าอัน
หมดไปร้อยสามสิบกว่าใบ
อะไรติดจมูก
แผล
ฮะ
แผล
เป็นแผล
เอ้า ทำไมมันเป็นสีขาวๆอ่ะ
ขาวๆเหมือน นั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ ว่ามันเป็นน้ำอะไร มันเป็นเม็ดอะไรอ่ะ อืมพ่อหมดไปร้อยสามสิบใบ สามสิบกว่าใบ พ่อพ่อเห็นแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
สะสมกี่วัน สะสมตั้งแต่ตอนนั้นได้ตัวนั้นใช่ไหมคราวที่แล้ว
อุ้ยดูทรงผมมันดิ
ดูหน้าดิ
เท่จัด อยากแต่งตัวเป็นทรงซ้อเลยว่ะ
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนนะจะแต่งตัวเป็นทรงซ้อ และนี่คือท้าทองสาวอย่าอุบอย่า
เปลี่ยนผู้ชายดีกว่า
ไม่นี่ต้องใส่แมสแบบนี้เลยเป็นอาซอ อาซอเอออาซออาซอ นี่ต้องใส่แมสแบบ เอาอันนี้ มานี่มา อันนี้แล้วชุดมันอยู่ไหนล่ะเนี่ยโอ้โห หาไม่เจอชุดอันไหนชุดสีเขียวอันนี้เหรออ๋ออันนี้ อูได้อยู่ อันนี้ก็ได้อยู่ ว้าวพ่อเป็นไง หมดไปร้อยสามสิบใบ ถ้าตีราคาแล้วสามพันตอนสิบครั้ง สามพันถ้าเป็นเงินจริงนะแม่ เอ้ยถ้าเป็นเงินจริงนะพ่อหนึ่งร้อยกับสามพันแม่พ่อหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยคูณสามพันเป็นเท่าไหร่
หนึ่งร้อยคูณสามพัน
อืม
สามแสน
สามแสนเออ ถ้าเป็นเงินจริงนะหมดไปสามแสนอะสามหมื่นป่ะวะเออสามหมื่นหรือเปล่าไม่แน่ใจอุ้ยเรามาเป็นอซอเคจีโคตรอซออะ
ไป
โคตรทรงหมวยอะพ่อมังกรชอบ ทรงหมวยจัด
เออผมสีเขียวอ่ะ
ใช่ไหม
ไปเลยไปเลย
เดี๋ยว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 หมอกำลังหมอก็จะหาอันนี้อยู่แป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวหมอหารองเท้าก่อนรองเท้าเอารองเท้าสิสุดท้ายมันก็ต้องเอารองเท้าอันนี้แหละเป็นไงพ่อเหมือนอาซอไหมช่างมันเถอะไปแม่งเลยอาซอมาแล้วจ้า
I wanted to fight alone.
พ่อดูอันนี้มอนสะสม การแคมปัส
It's hard when Steffi doesn't leave my side.
หนึ่ง
มาจากไหนซื้อกินซื้อขนมกินน่ะเหรอ
เออพ่อเห็นซองแคมปัสไหมที่มันเป็นสีเหลืองๆอ่ะที่มันเป็นช็อกโกแลตเม็ดๆอ่ะ
ก็เหรอ เออเออรู้จัก
เออนั่นแหละ
อ๋อมันมีมันมีการ์ดด้วยเหรอ
หนึ่งห่อ หนึ่งห่อคือหนึ่งการ์ด
โอ้สมัยพ่อนะเขามีเป็นร้อยบางคนอ่ะ
ตัวรอด สู้อย่างมี
ไว้เล่นกัน
อุ้ยพ่อมีเพื่อนขี่มังกรด้วย
ไว้เคลียร์ไว้เคลียร์กัน
พ่อ
เงี้ย
พ่อดูดิมันมีการ์ดแลนะอันนี้คือความต่อสู้คือยี่สิบสี่แต่อันนี้คือสูงสุดคือหกสิบสี่
อืม
อันนี้แหละมังกรได้การ์ดซ้ำเนี่ยการ์ดซ้ำมังกรมังกรไม่อยากลงมังกรให้เพื่อนลงดีกว่า
This is almost as exhilarating as linking with the internet!
อ้าเบรเพื่อนเบลสี่อยากได้สกายวิงมังกร
Almost.
ไม่ถึงแน่เลย
แล้วเขาจะมาลงอะไรตรงนี้ล่ะเนี่ยขออนุญาตเก็บการ์ดนะคะขออนุญาตเก็บการ์ดรู้สึกว่าตอนนี้น่าจะชิลอยู่ชิลกี่โมงโคตรอาซออ่ะขับรถดีไหมพ่อจะได้เป็นอาซอของจริง
ได้
ไม่ชอบเคียวใครให้เอาเคียวมาไม่ชอบ มาอู้ เอ เอ็ม แปด โอเคพ่อไปเลยพร้อมละ พ่อมังกรพร้อมบูแล้ว
ขอไอซ์วอลหน่อย
ฮะ โดนคนยิงได้ไงวะ เดี๋ยวอาซอจะขับรถไปซนมันเอง มาแล้วแล้วนี่คือท่าทองซาวของแซดผู้นั่งมองดาวถึงไม่มีเครื่องเพชรแวววาย อาซอล้มแล้วพ่อช่วยด้วย ไม่รอดอาซอไม่รอด
ซอเราไม่รอดใช่ไหม
ขอไอซ์วอลหน่อย
แล้วพ่อมาลงอะไรตรงนี้อ่ะ มันนึกว่าพ่ออยู่กับเพื่อน
อืม
จะบูอีกช่วยด้วย ชุบก่อน เออไม่รอดเหลือพ่อคนเดียว พ่อไปชุบวงแค่นั้นแหละจบ เอาไอวอลป้องกันไว้ มันก็จะไม่ช่วย อือให้ของไปละ กดให้เป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้เจ้าเด้อให้ ระวังด้านหลังไม่รอด เลือดเหลือหนึ่งไม่รอดพันยาแบบเนี้ยไม่รอด
โอ้โห
เลิฟยี่สิบเจ็ดสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง LovelyMung ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เอามาทำไมเขายิงพ่อได้อะ